ทำอะไรก็ตามจริงๆพระอาจารย์ก็ทำมาทุกอย่างสมัยก่อนนะอาจารย์ไม่เข้าใจในธรรมะไม่เข้าใจในบุญในบาปทำอะไรก็เป็นทุกข์ไปหมด ไม่เคยปลงเรื่องอะไรได้สักเรื่องพอเรามาตื่นแจ้งธรรมะแล้วสบายแล้วจะเจอทุกข์เจอปัญหามันตัดได้จริงๆมันปลงได้จริงๆมันวางได้จริงๆจิตมันไม่ไปเป็นทุกข์นะ เมื่อจิตไม่เป็นทุกข์กายไม่เป็นทุกข์แรงกายแรงจิตมันก็สู้ทุกข์ออกไปได้สบายสบาย นะเห็นไหม นี่แหละเรียกบุคคลเหนือทุกข์ เหนือสุขเหนือเวทนา ต้องฝึกให้เหนือทุกข์เหนือสุขเหนือเวทนาถ้าอยู่เหนือมันแล้วจะไม่หวนมาเป็นทุกข์มันอีกเลย นี่ข้อประพฤติข้อปฏิบัติ จะต้องหมั่นจิตตะจะเดินจิตตะภาวนากันบ่อยๆจริงจิตตะภาวนานั้นแม้แต่เดินอยู่จิตก็สงบจิตนิ่งจิตใส มีสติเดิน เดินอย่างเป็นผู้มีสติเดินมีสตินี่เดินไปก็ระมัดระวังระวังจะไม่ให้หกล้มระวังจะไม่ให้สะดุดตอนั่นผู้มีสติ แม้แต่เดินก็มีสติ มีศีลสมาธิเจริญอานาปานุสติขณะเดินนั้นได้เลย แม้แต่เดินอยู่สามารถบรรลุธรรม เป็นอรหันต์มรรคผลนิพพานได้ถ้าบารมีเต็ม นั่น เพราะการบรรลุธรรมไม่ได้อยู่ข้อไหนข้อหนึ่งนั่งก็ได้นอนก็ได้เดินก็ได้ยืนก็ได้ ภาษาพระเรียกกิริยาบถสี่นะคือนั่งนอนเดินยืนนั่นเองนะ การนั่งสมาธิหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้สามารถตื่นแจ้งได้หมดนะ หลับตาก็เห็นปัญหาเรื่องราวด้วยศีลสมาธิปัญญา นะ เกิดขึ้นมาว่าทุกเรื่องนั้นควรจะตัดอย่างนี้ทุกเรื่องนี้ควรจะตัดอย่างนั้นนั่นต้นปงอย่างนี้ตัดอย่างนี้วางอย่างนั้นมันจะคำนวณ ในสมาธิใน สติปัญญามันจะคำนวณเป๊ะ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 เลยนั่นเราก็จะต้องปฏิบัติ จิตมันก็ มีกำลังไปรับสภาพได้และจิตมันก็จะไป ยอมรับสภาพอะไรจะเกิดก็จะเกิดอะไรจะเป็นยังไงก็จะเป็นแต่มันจะทำอะไรทุกอย่างทุกสิ่งให้ดีที่สุดนะเนี่ยมันมีสติ รู้เท่าทันทุกข์นะตามรู้ตามดูมัน นะ ไม่ใช่ไปนั่งเศร้านั่งหมองนั่งเครียดนั่งกลัวนั่งกังวลมันจะได้ประโยชน์อะไรล่ะนี่จำกันเอาไว้นะ อย่าไปนั่งหิ้งพระเสร็จแล้วก็ไปขอที่มันไม่มีขอจะได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะ ขออยู่ร่มเย็นเป็นสุขขอจะได้เป็นทุกข์ไอ้ขอที่มันไม่มีทำไมไม่ไปขอที่มันมีล่ะที่ไม่มีจะไปขอยังไงอะ ไปขอบอกขออยู่ร่มเย็นเป็นสุขเขาจะให้เรายังไงอะนะเขาก็ให้เราไม่ได้ นะ แต่ถ้าขอเขาบอกว่า ช่วยมาดลบันดาลช่วยมาดลจิตดลใจช่วยมาพาให้รู้แจ้งเห็นจริงพาให้มีขันตินะของจริง พาให้มีวิริยะ พาให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไปเจอทุกข์เจอปัญหาก็มีปัญญาตัดได้ปลงได้วางได้ นะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนี่ พูดถึงธรรมแล้วเป็นอย่างนี้ บางทีเห็นใครนั่งสมาธิอยู่เราก็ไม่ต้องสมาธิเดินอยู่เรารู้หมดแล้ว คนนั่งสมาธิลุกขึ้นมาถามได้อะไรไม่ได้อะไรสักอย่างนั่น เห็นไหม ในของเรื่อง นั้นคนที่นั่งสมาธิถ้าจะได้นั่งปุ๊บสงบปั๊บ นั่งแล้วเกิดแรงบันดาลใจ เห็นเรื่องอย่างนั้นที่จะตัดที่จะปลงที่จะวางเป็นแรงบันดาลใจเลยนะ ก่อนจะออกจากสมาธิก็ประกาศต่อ หน้ากรรมทุกปัญหามันเลยนะ เดี๋ยวจะออกจากสมาธิแล้วเดี๋ยวฉันจะประกาศให้รู้สู้เว้ยนะ